ทำยังไงเนี่ย ดูว่ามันจะขึ้นไหม ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว โอ้สุดยอดเนี่ยทำได้ไงเนี่ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iTrack ดั้มซิ่งครับ วันนี้เราเอาเจ้าแมวน้อยมา ทำงานครับทำงานชั่วโมง เอามาเคลียร์ลิงก์เคลียร์ โคกหนองนาครับ เกิดเหตุ เจ้า CAT312D ครับเดินมาแล้วก็ แท็กข้างหลังจมลงครับ นี่ครับ ตูดนี้นั่งพื้นเลยครับ จะขึ้นไปเคลียร์ เจ้า คูนะครับลง มาถมเจ้าคลองเล็กนี่ครับ จะไปเคลียร์เอาคูนี่ลงมาถมคลองครับเขาจะทำนาครับตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินมาได้ขึ้นมาบนคูนะครับเราเดินมาข้างล่างนู้นครับ ก็เราเห็นว่าดินแข็งอยู่ครับก็เลยเดินมาครับนี่ครับเดินมาจากฝั่งนี้ครับ เห็นว่าดินแข็งครับเดินลงมาไม่เป็นไรครับพอมาถึงตรงนี้เราบิดตัวว่าจะเดินขึ้นไปนู่นครับ ข้างหลังนี่ลงเลยครับ ตอนนี้ก็รอเจ้า SK 140มาดึงขึ้นครับ เราไม่อยากฝืนครับ กลัวจะหนักกว่าเดิม นี่ครับเดินมาฝั่งนี้ครับเดินมา ก็ดินแข็งครับนี่ ทางนี้ดินแข็งครับพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ บิดตัวปุ๊บกำลังจะขึ้นไปบนคูด้วยครับ ข้างหลังนี่ลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยครับ แล้วก็ชะล่าใจด้วยครับ ตอนนี้เราก็จะรอเจ้า SK 140ครับมาลากขึ้น เดี๋ยวเจ้า SK ก็จะเดินมาทางนี้ครับบน คูเลยครับ เมื่อกี้เห็นป้ายังเก็บของออกอยู่ครับเลยลงมาฝั่งนี้ครับ จิ้มดูแล้วว่าแข็งครับแต่ตรงนี้ ไม่ได้จิ้มดูครับ บิดตัวมาก็ลงเลยครับ เดี๋ยวเรารอเจ้า SK ครับมาลากครับ เจ้า SK ก็มาถึงแล้วครับ จริงเราเดินมาข้างบนนี้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ ชะล่าใจเองครับ เราจะให้เจ้า SK โกยดินตรงนี้ลงมาครับแล้วก็ค่อยลากขึ้นไปนู่นครับ เดี๋ยวเราจะยกบูมยกอาบกันครับ เราจะโกยดินนี้ลงมาครับ เจ้าเคก็ช่วยด้วยครับ ก็ไม่หนักนะครับสังเกตดูจากอาการแล้ว เป็นครั้งแรกเราจะเป็นบทเรียนของเราครับ ตอนแรกว่าจะฟื้นขึ้นเองก็ กลัวไม่ขึ้นครับ กลัวไม่ชัวร์เลยเอาแบบชัวร์ๆดีกว่าครับ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ให้กำลังใจนะครับ ลืม Subscribe ครับกดติดตาม นี่นะครับ นี่คือบทเรียนของเรานะครับ เป็นบทเรียนก็ราคา กลางๆครับราคาไม่แพงเท่าไหร่ ถือว่าเป็นความผิดพลาดของเราเองครับ เราจะมาดูครับมาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นได้ง่ายหรือเปล่า ไม่มีขาตั้งกล้องครับนี่ เราจะตั้งกล้องไว้ตรงไหนครับนี่ถึงจะได้เห็นชัดๆครับ จะเคกำลังโกยครับโกยที่ยืนครับตรงนั้นเป็นร่องเล็กๆครับข้างบน นี่ครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจ้า SK มาด้วยครับมาช่วย เอาจำถ่ายวิดีโอให้นะ โดถ่ายได้แล้วนี่โดใส่ YouTube
เสียบเพื่อบอกว่า นาเป็นกดเลย
กดแล้วกดแล้ว
กดแล้วนะ วันนี้มึงบีถ่ายดอกชื่ออันนี้
ถ่ายชื่อโซลงกับเพื่อน
<laughs> เพิ่งลงงานก็ติดซะแล้วครับ ติดดินครับผมจม ดำเนินงานโดยเสียตามมาเนี่ย ติด มาเจอโคกหนองนาครับ แมคโครจะจูบกันแล้วครับ นั่นไงเขาทำยังไงเนี่ย ดูว่ามันจะขึ้นไหม ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วโอ้สุดยอดทำได้ไงเนี่ยแมคโครจูบกันนะ เป็นอันเสร็จสิ้นเลยเนี่ย จะมาปรับพื้นที่ โคกหนองนา ที่จมครับ ตามบีทีที ขึ้นแล้วครับ <laughs> เป็นยังไงครับ
ขึ้นง่าย
ขึ้นง่าย
ขึ้นง่ายครับโอ้เขายังชั่วครับ นี่ครับได้เสียนหนึ่งมาช่วยครับ พระเอกของเราในงานนี้ครับ นี่ครับ ข้างล่างไอ้ก้อนหินไล่เลยแสงมือสำเนีเข้าไปหินในปวดดอลข้างล่างมีหินก็ลงไม่เท่าไหร่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ